พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
สำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำครบทุกข้อแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ